ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะครั้งที่2ของวันที่1ธันวาคม2566ค่ะอาจารย์เน้น95 80 50แล้วก็98นะคะชุดที่เบียนหน้าเบียนหลังลัคนานี่เลยนะคะ85 80 89แล้วก็50 59นะคะจับชุดที่อยู่ประชิดติดเบียนหน้าเบียนหลังลัคนากรนะคะ และดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระราหูและโยกหลังกับดาวพระพฤหัสบดีโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็คือ78 75และยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อีกกระดุมพระลาภะก็จะเป็น70แล้วก็79ชุดที่2นะคะก็คือ13โดดเด่นมากแล้วก็34แล้วก็47แล้วก็28 21 23และยังยิงมุมปลายหอกด้วย24และ27แล้วก็26แค่นี้เองนะคะชุดที่2นี้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเก็บรวบรวมของส่วนนี้ไว้เลยถ้าเขาจะออกเขาก็จะมาข้างล่างเหมือนกับที่เคยมาอย่างนั้นเลยเพราะเขาอยู่ส่วนล่างนะคะอาจารย์ก็ฝากหนังสือดาวใดเด่นนะคะในปี 2567 นะคะใครจะสั่งซื้อก็ไลน์มาที่ 0618192756 นะคะราคา 999 บาทเข้าบัญชีเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปส่งทางไลน์แล้วก็บอกชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์และเบอร์โทรศัพท์ค่ะก็ในวันที่1ธันวาคม 2566 ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ